الحمد لله.
สนับสนุนโดย ร้าน muangpla จตุจักร 2 มีนบุรี จำหน่ายอุปกรณ์เลี้ยงปลา สวนน้ำ อุปกรณ์น้ำพุ 029189440
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
หลังจากสัปดาห์ที่แล้วน้องๆวนเวียนอยู่หน้าบ้านบังฮุสนีอยู่นานสองนานกว่าจะเข้าไปเจอพี่หานได้เนี่ยนะ แต่สุดท้ายน้องๆก็ยังไม่ได้ให้อาหารห่านสักที มาวันนี้น้องๆพร้อมแล้วครับ
พี่ๆครับ ช่วยพาผมกลับบ้านทีครับ ผมกลัวห่านกัด
อ้าวยังไม่ได้ให้อาหารห่านเลยนะน่ะน้องมูซัมมินจะร้องกลับบ้านซะแล้ว
พี่ๆไม่พาผมกลับ ผมกลับเองก็ได้ครับ อ้าว รถผมน้ำมันหมด มันไม่แล่นครับ
รถคันนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันครับน้องมูซัมมิน อ๋อแล้วก็ไม่ต้องไปกลัวห่านนะครับห่านที่เลี้ยงไว้เนี่ยมันจะเชื่องไม่กัดใครหรอกครับ
ไม่เอาครับ เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง ผมกลัวห่าน
ใจเย็นๆครับมูซัมมินห่านไม่ได้น่ากลัวมากขนาดนั้นซะหน่อยนะดูสิสงสัยน้องมูซัมมินจะกลัวห่านมากน่าเสียทีเดียวนะเนี่ย อ้าวน้องมูซัมมินวิ่งแล้วครับไม่ต้องกลัวห่านสิครับ เอ๊ะอ้าว น้องมูซัมมินไม่ได้วิ่งหนีห่านนี่อันไหนว่ากลัวห่านไงครับ ทำไมไปวิ่งไล่ห่านแบบนั้นเล่า
ผมเปลี่ยนความกลัวมาเป็นความกล้าแล้วครับ พี่โฆษกคะ ห่านไม่น่ากลัวเลยค่ะ แถมยังใจดีไม่กัดพวกหนูเลย
ใช่แล้วครับพี่ห่านน่ะไม่ได้น่ากลัวหรอกแต่ที่น่ากลัวนะคือพวกน้องๆต่างหากดูสิวิ่งไล่พี่ห่านใหญ่เลยนะน่ะสงสารพี่ห่านยังเลย
พี่ห่าน มาเลยมาเลย เดี๋ยวลีนาจัดการพี่ห่านเอง
อย่ามาทำร้ายพี่ห่านสิครับดูสิพี่ห่านกลัวหมดแล้วเนี่ยวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงเลยน่ะ
พี่โฆษกขา ตะกี้ห่านวิ่งหนีพวกหนู หนูเลยอยากรู้ว่าคำว่าหนีเนี่ย ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
นี่น้องฮันน่าสงสัยพวกภาษาอีกแล้วนะครับครั้งก่อนก็ห่าน ครั้งนี้ก็ว่าหนีอีก พี่ไม่รู้ครับไปถามมินไรเดอร์ดีกว่า
มินไรเดอร์ค่ะ มินไรเดอร์ ช่วยพี่ฮันน่าหน่อยค่ะ ผมมาละครับ ยอดมนุษย์มินไรเดอร์มาช่วยแล้ว มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ ยอดมนุษย์มินไรเดอร์ คือพี่ฮันน่าอยากรู้ค่ะ ว่าวิ่งหนีเนี่ย ภาษาอังกฤษคืออะไร อ๋อ คำว่าวิ่งหนีก็คือคำว่า run away ครับ พี่ๆอ่านตามผมนะครับ run away แปลว่า วิ่งหนี มินไรเดอร์คะ แล้วภาษาอาหรับของคำว่าวิ่งหนีล่ะคะ คำว่าวิ่งหนีเนี่ย ภาษาอาหรับก็คือคำว่า ฮารอบา พี่ๆอ่านตามผมช้าๆนะครับ ฮารอบาแปลว่า วิ่งหนี น้องมินไรเดอร์เก่งหลายภาษาเลยนะคะ ขอคำว่าวิ่งหนีภาษามาเลบ้างดีกว่า อันนี้ผมรู้ดีเลยครับ ใกล้ๆไทยนี่เอง มินไรเดอร์ก็เตรียมตัวสู่อาเซียนเหมือนกัน คำว่าวิ่งหนีภาษามาเลก็คือคำว่า lari ออกเสียงตามผมนะครับ lari แปลว่า วิ่งหนี มินไรเดอร์ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ภาษาจีนล่ะคะ วิ่งหนีแปลว่าอะไร
วิ่งหนีภาษาจีนก็คือคำว่าเถาครับ อ่านตามพี่หานนะครับ เถาแปลว่าหนี
อ้าว พี่ห่านมาตอบแทนน้องมินไรเดอร์ซะแล้ว
พวกพี่เหนื่อยนะครับ เจอน้องๆวิ่งไล่เนี่ย เลยมาตอบคำถามดีกว่าไม่เหนื่อย
พี่ห่านคะ ทำไมคนชอบเลี้ยงพวกพี่พี่คะ
การที่พวกมนุษย์ทั้งหลายชอบเลี้ยงพี่เนี่ยก็เพราะว่าพี่เนี่ยโตง่าย แค่กินหญ้าอย่างเดียวก็โตแล้ว ไม่ต้องมีอาหารพิเศษอะไรก็โตได้ ไม่เหมือนพี่แมวที่ต้องกินมีโอหรอกนะ
แล้วพวกพี่ห่านมีประโยชน์อะไรอย่างอื่นอีกไหมคะ คนถึงชอบเลี้ยงพวกพี่ห่านเนี่ย
อึของพี่ฮานเนี่ย เอามาใช้เป็นปุ๋ยสำหรับใส่ต้นไม้และพืชผักได้นะ และพวกพี่เนี่ยก็ไม่สกปรก ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วย
แต่พวกพี่ห่านชอบร้องเสียงดัง น่ากลัวมากเลยนะคะ
การที่พวกพี่เสียงดังแบบเนี้ยก็มีประโยชน์มากนะครับ เพราะพี่จะได้เฝ้าบ้านได้ไง แถมช่วยป้องกันสัตว์ร้ายพวกแมลงป่องตะขาบให้กับน้องๆได้ด้วยนะครับ เพราะพวกพี่จะไม่ชอบคนหรือสัตว์แปลกหน้าที่มาเยือนหรอกนะ พี่ห่านจะส่งเสียงร้องขับไล่เพื่อแสดงอาณาเขต เวลาพ่อแม่น้องๆเลี้ยงพี่ไว้เนี่ย ก็จะคอยฟังเสียงพี่ที่ร้องเตือน เมื่อมีอะไรที่แปลกๆเข้ามาเยือนไงครับ
พวกพี่ห่านร้องเก่งแบบนี้ พวกพี่ห่านกัดกันเองไหมคะ
สำหรับคนแปลกหน้า พี่ห่านดูเหมือนจะไม่ค่อยเป็นมิตรหรอกนะ แต่กับห่านด้วยกันแล้ว พวกพี่จะรักพวกพ้องและครอบครัวมากๆเลยนะครับ เวลาอยู่ในฝูงเดียวกันเนี่ยห่านตัวอื่นๆในฝูงก็จะมาช่วยดูแลช่วยเลี้ยงลูกห่านตัวอื่นๆด้วยนะ ถึงแม้จะไม่ใช่ลูกของตัวเอง แต่พวกพี่ก็สามัคคีกันนะครับ
พี่ห่านขา หนูดูพี่ห่านเดินเดินกันอยู่เนี่ย หนูอยากรู้ว่าใครคือแม่ห่าน ใครคือพ่อห่าน หนูจะดูยังไงคะ
ฟังเสียงพี่ก็ได้ครับห่านตัวผู้จะมีเสียงแหบต่ำๆส่วนตัวเมียจะมีเสียงใสกังวานชัดเจนอย่างพี่เนี่ยเสียงแหบก็คือห่านตัวผู้นะครับแหบ <coughs> และสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่ห่านตัวผู้เนี่ยจะมีลำคอยาวๆและหนากว่าห่านตัวเมียนะครับ และลำตัวก็ยังยาวกว่าและใหญ่กว่าด้วยนะครับ
พี่ห่านเก่งจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาให้ความรู้พวกหนู อย่าช้ากันเราคอยรอนค่ะ
น้องๆครับพี่มาแล้วมีอะไรจะถามพี่บ้างครับพี่พร้อมจะตอบแล้วนะ
ไม่ทันแล้วค่ะ พี่ห่านมาตอบหมดแล้วค่ะทุกคำถาม
อ้าวพี่ห่านทำแบบนี้พี่ก็ตกงานสิครับโอ้เศร้าเลยนะ
พี่โคศกขาไม่ต้องคิดมากนะคะ พวกหนูไปดูพี่ห่านกันต่อนะคะ
فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّ خُلِقَ.
فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّ خُلِقَ.
خُلِقَ مِن مَّاءٍ دَافِقٍ.
خُلِقَ مِن مَّاءٍ دَافِقٍ.
น้องๆครับหลายคนเนี่ยอาจจะกลัวห่านเอามากๆเลยเพราะเสียงของพี่ห่านเวลาร้องเนี่ยจะน่ากลัวจริงๆขนาดพี่เองก็ยังวิ่งเลยนะเนี่ย เวลาเจอพี่ห่านโอ้น่ากลัวเสียงนี่แบบน่ากลัวจริงๆ แต่พอมาลองคิดดูดีๆเนี่ยอ้าวห่านนี่ก็มีประโยชน์มากเลยนะครับกลายเป็นว่าเสียงที่ดังน่ากลัวของพี่ห่านเนี่ยกลายเป็นเสียงที่มีประโยชน์ในการเฝ้าบ้านมีประโยชน์ในการดูแลเรื่องสัตว์ร้ายต่างๆนานา มุสลิมเราไม่เลี้ยงสุนัขแต่อยากหาสัตว์เฝ้าบ้านก็มาเลี้ยงห่านกันได้นะครับ เห็นไหมครับความเมตตาของอัลลอฮ์พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งมาให้มีประโยชน์ต่อมวลมนุษย์ซึ่งบางทีเราก็นึกไม่ถึงนะครับอัลฮัมดุลิลละห์
วิ่งไล่พี่ห่านจนผมหมดแรง ขอตัวกลับก่อนนะครับ
ขอพี่นั่งกลับไปด้วยนะครับพี่ก็เหนื่อยเหมือนกัน
แด่ ไม่เอาครับ พี่โคศกตัวใหญ่ เดี๋ยวรถผมล้อแบน ไปก่อนนะครับ แด่
الحمد لله.